สวนนงนุชพัทยาในนามของประเทศไทย คว้ารางวัลเหรียญทองในงานเชลซีฟลาวเวอร์โชว์ สองพันสิบสี่ ที่จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษได้เป็นผลสำเร็จเป็นสมัยที่ ห้า ติดต่อกัน สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจมาสู่คนไทย ความสวยงามความพลิ้วไหว และการเชิดชูวัฒนธรรมไทย ผ่านเส้นสายของดอกไม้ กล้วยไม้ไทยหลากสีสัน สื่อให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจต่างๆของพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีความห่วงใยและทรงมีความใกล้ชิดกับประชาชน ทำให้สวนนงนุชพัทยาตัวแทนจากประเทศไทย คว้าเหรียญทองเชลซีฟลาวเวอร์โชว์ติดต่อกันเป็นสมัยที่ ห้า สร้างความภูมิใจให้กับคนไทย นายกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เปิดเผยว่าสวนนงนุชพัทยาได้เข้าร่วมแข่งขันจัดสวนในงานเชลซีฟลาวเวอร์โชว์ สองพันสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ประชันกับนักจัดสวนกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ร่วมจัดสวนกว่า สามร้อย บูธ โดยร่วมกับกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และเมืองพัทยา ภายใต้คอนเซปต์ Thailand Over Pride Over Monarch Over Cultural Heritage ซึ่งถือถึงพระราชกรณียกิจของในหลวงที่ทำเพื่อคนไทย และความสัมพันธ์ระหว่างสองราชวงศ์คือ ราชวงศ์ไทยและราชวงศ์อังกฤษ ที่มีความเหนียวแน่นมาอย่างยาวนาน มีช้างเผือกคู่บ้านคู่เมือง มีเทวดาที่คอยปกปักรักษาเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยความสนใจจากผู้มาเยือน ให้มาชมมาบันทึกภาพการจัดสวนไม้ เผยเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน โดยคณะกรรมการตัดสินได้ประกาศให้สวนนงนุชพัทยา ในนามของประเทศไทย ได้รับรางวัลเหรียญทองเป็นปีที่ ห้า ติดต่อกัน งานประกวดสวนดอกไม้ระดับโลกจัดขึ้นมาเป็นปีที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง สำหรับประเทศไทยโดยสวนนงนุชพัทยา ได้เข้าร่วมจัดสวนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ และได้รับรางวัลเหรียญทองติดต่อกันถึง ห้า ปีซ้อน ซึ่งสวนนงนุชยังเตรียมแผนการจัดทำรูปแบบสวนไม้ดอกไม้ประดับ ที่จะเข้าร่วมประกวดในงานเชลซีฟลาวเวอร์โชว์ที่กรุงลอนดอนในปีหน้าไว้แล้วด้วย การประกวดในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ฝีมือการจัดดอกไม้ของคนไทย จะสามารถอวดศิลปะและมรดกทางวัฒนธรรมไทยสู่สายตาโลกแล้ว อย่างกระตุ้นความสนใจของชาวโลก ให้มาเยือนมาสัมผัส และท่องเที่ยวชมวัฒนธรรมไทย อย่างแผ่นดินสยามอีกด้วย ชอบประกาศคมขาม ทีมข่าวสปริงนิวส์ชลบุรี รายงาน
Champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are.